ขณะนี้ ก็ ต้นด้วยเสียง เพลงเสียงผู้ไทยประยุกต์นะครับเช่นเดียวกัน นะแต่เริ่มต้นด้วยเพลงคนขี่หลังควายครับจำได้ว่า ลูกหลานบ้านเฮาจำได้ผู้นี่เสียงคนขี่หลังควายนะครับ นะผมก็เกิดเพราะท่านดอกได้ยินแต่ผู้เฒ่าเอาให้ฟังครับ ต่อท่านเจ้าหน้าที่ขออันท่านไม่นี่เด้อครับ ขอทานไม่นะครับรู้สึกว่าทานไม่สิหมด นะครับเสียงก็แหงลงแหงลงแล้วตอนนี้ ครับสำหรับคณะจากวิทยาลัยเทคนิคหัวตะพานเฮานะครับ นะอำนวยการฝึกโดย ว่าที่ร้อยตรีกิตติพงศ์บุตรบุราณ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคหัวตะพานนะครับ ผู้ฝึกซ้อมคือคณะครู วิทยาลัยเทคนิคหัวตะพานทุกท่าน นะครับผู้ร่ำนางร่ำ ร่วมทั้งสิ้นจำนวน34คน นะครับผู้ที่เป็นแสดงเป็นเท้าผาแดง คือนายกิติศักดิ์วงศรีชา นะครับนักศึกษาปวส.1แผนกเทคนิคยานยนต์ นะครับนางไอ นะครับนำแสดงโดยนางสาววรรณภาวงจันทร์ นะครับนักศึกษาปวส.ปี1แผนกอิเล็กทรอนิกส์ครับ สำหรับนางผู้ที่ถือป้าย นะครับผู้ถือป้ายนะครับคนที่1นะครับนายณัฐวุฒิ บุญมี นะครับนักศึกษาปวช.ปี2แผนกช่างยนต์ นะครับคนที่2คือนางสาวสุคนทิพย์พลเจริญ ปวส.ปี1แผนกการบัญชี นะครับผู้ถือพานพุ่มทองนายชัดใจพร้อมอาสา นักศึกษาปวช.แผนกช่างยนต์ครับ พานพุ่มเงินครับนางสาวอนันตยาวงจันล่า นักศึกษาปวช.ปี2แผนกบัญชี นะครับพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับนายไม่ประสงค์ออกนามครับ นะที่ถือบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระราชินีนะครับนางสาวสิริรักษ์สังกเลิศครับนะปวส.1แผนกการบัญชีนะครับนี่คือข้อมูลเบื้องต้น นะครับเกี่ยวกับคณะฟ้อนของว.เทคนิคหัวตะพานครับ ครับ นักศึกษาที่แสดงลีลาในการฟ้อนรำนะครับเป็นนักศึกษาปวช.ปี2แผนก บัญชีและคอมพิวเตอร์ครับนี่คือ ลูกหลานของเราครับ ต่างบ้านต่างถิ่นมารวมด้วยกัน แต่สามารถที่จะร้อยดวงใจเขาเป็นหนึ่งเดียวกันได้ ด้วยเสียงดนตรีครับ นะด้วยเสียงดนตรี นะครับนะโอ้ครับ นะชมรม To be Number One วิทยาลัยเทคนิคหัวตะพานนะครับ นะบุหรี่เป็นยาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม โอ้ครับเป็นการช่วยรณรงค์นะครับให้เห็นภัยของสิ่งเสพติดนะครับนะสิ่งเสพติดอื่นๆนะครับซึ่งจะเริ่มขึ้น นะครับก่อนแต่สิ่งอื่นจะเข้ามาก็เริ่มต้นจากสิ่งที่เราเห็นว่าเล็กน้อยนะครับ นะติดเพราะอยากลองลองแล้วติดติดแล้วออกไม่ได้ครับ พี่น้อง ค่อยสังเกตให้ดีๆครับ นางรำแถวหน้านะครับแล้วก็มีหลา ตั้งปรากฏอยู่ตรงหน้าพี่น้องนะว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังไดกับหลาเนี่ยครับ นะตอนนี้ก็ เห็นอุปกรณ์ประกอบการแสดง นะครับก็ นี่อาจารย์วาสนาเพิ่นได้ถือไว้อยู่เพิ่นก็สิมาเฮ็ดจังไดให้พี่น้องเบิ่งก็จังติดตามตอนต่อไปนะครับ ติดตามตอนต่อไปนะครับสังเกตนะครับ พี่น้องอยู่นี่หลายๆก็ขอนำเรียนจังสี่นะครับ อีกประมาณเวลา 19 นาฬิกาจะมีการประกวดนางงามบั้งไฟโก้ต่อนะครับ
ฮัลโหลหนึ่ง ขออนุญาตท่านพิธีกรครับ ขอแจ้งประชาครับผม
เชิญครับ
ขอแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับหลังจาก คณะนี้แสดงไปแล้วนะครับ ขอเชิญตัวแทน ทุกคณะนะครับเขาจัดเวทีแล้วก็สิมอบรางวัลให้แล้วเลยนะครับนะฮะ แต่ขอแจ้งให้ทั้ง ท่านประชาสัมพันธ์แจ้งต่อนะครับขอบคุณครับ เดียว